คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้สัมภาษณ์กันไปนะคะ นั่นคือเรื่องของความรักจากสิ่งเล็กๆที่ตัวเองหลงไหลนะคะ แล้วเขาก็มีความดิ้นรนที่จะทำร้านอาหารออกมาให้ประสบความสำเร็จนะคะ นั่นคือความรักในพื้นที่เล็กๆของตัวเขาเอง แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะ ถึงความรักในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ นั่นคือความรักที่อยากจะรักษาต้นไม้ใหญ่แบบนี้ไว้นะคะ ให้กับคนในเมืองค่ะ แล้วเขาก็มีกลุ่ม BIG TREES ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของคนที่รักต้นไม้ค่ะ พยายามที่จะดำรงไว้ให้มันอยู่แบบยั่งยืนค่ะ คือเป็นการดูแลหลังจากการปลูกแล้วด้วยค่ะ วันนี้เราจะไปขอความรู้นะคะ แล้วก็จะไปพูดคุยกันค่ะ ว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของกลุ่ม BIG TREES นะคะ แล้วก็อะไรถึงทำให้เขาหลงใหลสิ่งแวดล้อมได้มากขนาดนี้ค่ะ กับคุณสันติโอภาสปกรณ์กิจค่ะ พี่คะก่อนอื่นเลยแพรอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้พี่มาสนใจเรื่องของต้นไม้หรือสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยอะไรมันคือจุดเริ่มต้นนะคะ
จริงเราก็เรียกว่าเรารักตัวเองก็ได้
ค่ะ
เรารักที่อยากจะอยู่ในเมืองที่ดีเมืองที่น่าอยู่เมืองที่น่าอยู่ก็ต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะมี น้ำสะอาดมีอากาศ สะอาด
ค่ะ
มีทางทางเท้าที่กว้าง
อืม
ถูกไหมฮะมีต้นไม้ที่ร่มรื่นเนี่ยคือความรักตัวเอง
ค่ะ อืม
แต่ที่เราจะได้อย่างนั้นเราก็ต้องไปรักธรรมชาติด้วย แต่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
มีต้นไม้แล้วดีธรรมชาติดี โลกก็จะดีคุณภาพชีวิตเราก็จะดี
ค่ะ แพรก็จะเห็นเนาะอย่างในเมืองในกรุงเทพเองอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราต้องการที่จะเจอต้นไม้หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ดูจะโอเคหน่อยเนี่ยถ้าคนไม่เลือกไปสวนสาธารณะเขาก็ต้องเลือกไปวัดเลยอย่างเงี้ยพี่
เมืองใหญ่ๆเนี่ยถ้าจะตอบสั้นๆก็คือพื้นที่สาธารณะยังไงก็ต้องเป็น ส่วนของ รัฐและส่วนของวัดที่ทุกประเทศเนี่ยจะเป็นคน ช่วยสังคม
ค่ะ
นะครับตอนนี้พื้นที่ สีเขียวสาธารณะของประเทศไทยโดยเฉพาะในสวนสาธารณะเนี่ยยังยังน้อยกว่าประเทศอื่นมากทั้งจำนวนและคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์โดยธรรมชาติอย่างมนุษย์เราเราป่วยเราเครียดเราอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราชอบมองอะไรที่มัน
สีเขียว
สีเขียวอ่ะ
อืม
มีรีเสิร์ชออกมาว่า มองอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมองอะไรเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็ช่วยมนุษย์โดยเฉพาะมนุษย์ที่ อยู่ในสภาพ ที่ป่วยหรือว่าอ่อนแอได้
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมเมืองเนี่ยต้นไม้ใหญ่ก็ก็
จำเป็น
ดีกว่าต้นไม้เล็กในในหลายๆกรณีอย่างเช่นร่มเงาต้นไม้เล็กให้ร่มเงาไม่ได้
ค่ะ
เรื่องการ กรองฝุ่นต้นไม้ใหญ่ก็ยังช่วยกรองฝุ่นได้มากกว่าแต่นี้มีอีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะเริ่มคิดเริ่มมองก็คือเรื่องความสมดุลทางธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่รกร้างเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้มีความสมดุล
ค่ะ
ที่ชุ่มน้ำ
อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าการเอาพื้นที่ชุ่มน้ำไปพัฒนาเยอะๆเนี่ยทำให้น้ำท่วมต่างจังหวัดมาเยอะเพราะเอาที่รับน้ำที่แก้มลิงโดยธรรมชาติเนี่ยเอาไปทำ
ค่ะ อืม
พัฒนาทำให้ไม่มีพื้นที่รับน้ำ
ค่ะ
น้ำก็เลย ท่วมเข้ามาในเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักคนจะตีความไปเรื่องของหนุ่มสาวหรือว่าครอบครัวหรือว่าใดๆอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยอย่างที่หนูสัมผัสได้หนูจะรู้สึกว่าพี่ติอะจากการที่เราแค่รักตัวเองแล้วมันมันถึงจุดไหนถึงถึงอยากจะส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ถ้าเรารู้ว่าเราเรารักตัวเองเราแล้วมันไม่พอเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ว่าเอ่อเราต้องรัก คนอื่นมากขึ้นเราต้องรักสังคมมากขึ้นเราต้องรักสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นเราถึงจะอยู่ได้ดีอย่างที่เราอยากจะเป็นถ้าเรารักรักกันคนละนิดอ่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
รักกันคนละนิดก็พอ
อืม
แทนที่จะบอกว่าเป็นภาระของใครสักคนหนึ่งที่ต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่ต้องการเยอะไง
อืม
มันต้องการแค่
คนละนิดคนละหน่อย
ความ คนละนิดคนละหน่อย รักให้มันกระจายกระจายกันหน่อย
ค่ะ
ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็กลับมาทำให้ชีวิตเราดี
ค่ะ
ถูกไหมฮะเหมือนเวลาเรา รักแฟนเราเราดูแลแฟนเราเนี่ยชีวิตเราก็ดีไปด้วย
ใช่
ความรักในแง่เศรษฐกิจนี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลย
อืม
ยิ่งรักเขาเรายิ่งกำไร
อ๋อเหรอคะ <laughs> เออ
ใช่ ยิ่งเห็นแก่ตัวผมว่ายิ่งขาดทุน
อ่าใช่ ถ้าพูดถึงเรื่องของการแบบรักษาสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็ตามหลายคนเวลาที่เขาทำโครงการเขามักจะเลือกที่จะโอเคเราจะทำโครงการเราจะไปปลูกป่าเราจะไปปลูกต้นไม้แต่หลังจากนั้นน่ะมันคือไม่มีใครไปดูต่อว่าไอ้ต้นนั้นน่ะมันสูงไปถึงไหนแล้วหรือมันตายไปแล้วทางพี่ติอ่ะกลับมาให้ความสำคัญกับต้นที่มันเกิดขึ้นแล้วมากกว่าการไปไปปลูกใหม่
อย่างน้อยต้องดูแลต้นไม้ เก่าให้ดีก่อน แล้วค่อยมาสนับสนุน การปลูกต้นไม้ใหม่คือ อันนี้เป็น priority อันดับหนึ่งการดูแลต้นไม้สิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องการ การดูแล
ค่ะ
ที่มีอยู่แล้วไอ้ของใหม่เนี่ยมันเป็นการตอบสนองด้านให้คนเห็น แต่มันไม่ได้เป็นการตอบสนองที่ต้นไม้อยากได้อันนี้มันคนอยากได้
ค่ะ พี่ติคะทีนี้หนูขอความรู้นิดนึงว่ากลุ่ม Big Trees เนี่ยค่ะ เริ่มต้นมาได้ยังไงคะ มีจุดเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นก็เศร้าเล็กน้อย มันมี กรณีที่สร้างอาคาร
ค่ะ
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วก็ต้นไม้สวยมากเราก็พยายามติดต่อผ่านทางกทมว่าทำยังไงจะรักษาต้นไม้ไว้ไว้ได้อะไรเงี้ยก็เป็นข่าวที่สื่อมวลชนให้ความสนใจว่าเจ้าของเขาจะรักษาต้นไม้ไว้ไหมปรากฏว่าท้ายสุดเขาก็รู้สึกว่ามันวุ่นวายเกินไปมันเป็นเรื่องใหม่มากเลยเขาก็เลยไม่เก็บไว้เขาก็ตัดทิ้ง
ค่ะ เขาก็คือมองว่าตัดง่ายกว่า
จุดเริ่มเริ่มต้นของ Big Tree ก็คือเราอยากให้เขารักษาแล้วเขาไม่รักษาเริ่มต้นจากความผิดหวังแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราหยุดแค่นั้นเนี่ยความฝันของเรามันก็จะหายไปกับความพยายามครั้งนั้น
เรา ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้สึกว่า สังคมอาจจะยังไม่พร้อมเขาต้องการ การทำความเข้าใจถ้าเรารณรงค์ต่อไปเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องมาเป้าหมายเราก็คือทำยังไงให้รัฐบาลก็เห็นความสำคัญชุมชนเห็นความสำคัญแล้วก็รักษาพื้นที่ สีเขียวสาธารณะไว้ให้ได้เยอะที่สุดเหมือนเหมือนพื้นที่ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยก็ถ้ามันเป็นพื้นที่สาธารณะก็หมายถึงว่า
ค่ะ
ประชาชนก็เอามาใช้ประโยชน์ได้การเพิ่มพื้นที่สีเขียวก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การรักษาพื้นที่สีเขียวที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยให้มันดีเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประเทศไทยยังขาดอยู่โดยเฉพาะการดูแลต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
ยังดูแลยังไม่ค่อยถูกวิธีตามมาตรฐานสากลเท่าไหร่ เราก็เลยพยายามรณรงค์เรื่องนี้ปรากฏว่าพอเรารณรงค์ไปก็รู้สึกว่า มันไม่มีใครมานั่งสอนอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องตั้งร่วมกับมหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งโรงเรียนสอนการตัดแต่งต้นไม้อย่างถูกวิธี
ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก คนหนึ่งคนควรจะมีพื้นที่สีเขียวประมาณคนละ เก้า ตารางเมตร แต่คนในกรุงเทพมีพื้นที่สีเขียวเพียงคนละ สามจุดสาม ตารางเมตร ซึ่งน้อยกว่ามาตรฐานเกือบ สาม เท่า
หลายๆคนก็มีความรู้สึกว่าตัดมันทิ้งปลูกใหม่ง่ายกว่า
อืม
ใช่ไหมที่เป็นจะรักษามันวุ่นวายยุ่งยากถูกไหมฮะเราต้องทำสองสามอย่างหนึ่งก็คือทำให้รู้ว่า ต้นไม้มันมีประโยชน์กับเราพอเขามีประโยชน์กับเราส่วนใหญ่เราก็รักไอ้สิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อเราแหละ
ใช่
ถูกไหมอันที่สองที่ต้องมีก็คือต้องให้ความรู้เหมือนรักลูกก็ต้องมีวิธีการเลี้ยงลูก รักพ่อแม่ก็ต้องมีวิธีการดูแลพ่อแม่รักต้นไม้ก็ต้องมีวิธีการดูแลต้นไม้เรื่องที่สามก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับคนที่ต้องเป็นคนดูแลโดยตรง
หรืออะไร
คนที่เป็นคนตัดคนที่เป็นคนสั่งคนที่เป็นคนให้นโยบาย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่สามที่เราต้องทำนะครับเราก็พยายามทำสามอย่างเนี่ยครับซึ่งยากมากการที่จะดูแลต้นไม้ใหญ่ได้อย่างเป็นระบบเนี่ยมันต้องเป็นวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่สามารถให้ ใครก็ไม่รู้มาตัดแต่งต้นไม้ได้โดยไม่มีความรู้
ค่ะ
ตอนนี้วิชาชีพรุกขกรเนี่ยก็ต้องถือว่าเริ่มเป็นวิชาชีพแล้ว เพราะว่ามีคนที่ทำผมว่าเกินร้อยคนแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีหลายบริษัทมีเกินสิบบริษัท ต่อไปถ้ามันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณภาพพัฒนามากขึ้นฝีมือดีขึ้นเนี่ยมันก็ มีความเป็นไปได้ว่าการดูแลต้นไม้ใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยมันจะดีขึ้น มันก็จะ มีความยั่งยืน
ให้พี่ประเมิน สิบ ปีที่ผ่านมา ถือว่าเราประสบความสำเร็จไหมคะ
ถ้าถามเรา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 จะรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเพราะความคาดหวังเรานี่ต่ำมาก ตอนเราเริ่มตั้งเนี่ยเราคิดว่าแค่ให้คนเขารู้สึกว่าต้นไม้มีความสำคัญเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จแล้วถามว่าตอนนี้คนให้ความสำคัญกับต้นไม้เทียบกับสิบปีที่แล้วเนี่ยผมว่าเขาให้ความสำคัญมากกว่าเยอะเลย
มากกว่าเยอะ สิ่งที่พี่ทำอะอะไรมันคือความสุขของพี่อะคะ
เราลงทุนในสิ่งที่เรารักและมีประโยชน์ เหมือนเราลงทุนหลายๆอย่างกับ ลูกเราพ่อแม่เราเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่นะเราลงทุนกับเวลาแรงและจิตใจเรากับสิ่งที่เรารักเนี่ยเขาแค่ยิ้มก็มีความสุขแล้ว อันนั้นมันนับเป็นเงินได้ไหม
ก็มันก็ไม่ได้นับเป็นเงินแต่มันนับเป็นความสุขใจมันอิ่มใจ
มันนับไม่ได้ แต่มันนับเป็นความสุขเรา เราเห็นเจ้าหน้าที่กทมเขาตัดแต่งต้นไม้ถูกต้องเนี่ยต้นไม้ก็ยิ้มให้เรา
นั่นคือความสุข
ทีมงานเขาก็ยิ้มให้เราอยากให้คนไทยหาจังหวะมาอยู่กับธรรมชาติอยู่ใต้ร่มไม้เยอะขึ้นนะครับถ้าเรามีความสุขกับธรรมชาติผมคิดว่าเราก็จะรักธรรมชาติไปเองพอเรารักธรรมชาติเราก็จะรู้สึกหวงแหนรู้สึกอยากให้ให้ธรรมชาติดีอยากให้ต้นไม้แข็งแรง อันนั้นก็ธรรมชาติก็น่าจะรักเรานะครับ
อยากให้พี่ติบอกหน่อยว่าพี่มองว่าอยากเห็นเมืองไทยดีกว่านี้ยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้ก็ดีมากแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ได้เป็นดีที่หนึ่งของโลกในหลายเรื่อง แต่ถ้าวันนี้มันดีกว่าเมื่อวานแล้วพรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเป็นเป้าหมายที่ไม่ทำให้เราไม่มีความสุข
คุณสันติโอภาสปกรณ์กิจ คนเล็กๆอีกหนึ่งคนที่มีความปรารถนาเพื่อสังคมส่วนรวม ในการรักษาชีวิตของต้นไม้ใหญ่ไว้ให้เมืองใหญ่ และได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการรักษาฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่สีเขียว และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนทำได้จริง โดยการพัฒนานั้นไม่ต้องแลกกับการทำลายธรรมชาติค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะความรักที่แพรนำเสนอไปในวันนี้ อาจจะไม่ใช่แง่มุมของหนุ่มสาวนะคะ แต่ก็เป็นความรักในอีกมิติหนึ่งค่ะ ทั้งสองเรื่องราวน่าจะช่วยทำให้คุณผู้ชมของเราได้มองเห็นภาพนะคะ ว่าในทุกๆความรักนั้นมักจะต้องใช้เวลาเพื่อให้เติบโตนะคะ แล้วก็จะต้องทำอย่างไรให้คงอยู่ตลอดไปด้วย เพราะเราอยากเห็นเมืองไทยดีกว่านี้ค่ะ กลับมาติดตามอยากเห็นเมืองไทยดีกว่านี้กันได้ใหม่นะคะ ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง และ Spring Online ค่ะ Happy Valentine นะคะ สวัสดีค่ะ